ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my Jam Channel นะคะ ไม่ได้อัปโหลดคลิปเลยตั้งแต่ปีใหม่เนาะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ พอดีกำลังยุ่งหลายๆอย่างเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังทีละอย่างนะคะ ไม่ได้ในคลิปนี้หรอก แต่ว่าคลิปนี้จะมาอัดเพื่อมาเตือนเพื่อนๆนะคะ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะ รีบเข้าเอ่อรักษาตัวรีบไปหาหมอรีบไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่ารอเหมือนแจมนะ ไม่งั้นอาจจะได้ผ่าตัดใหญ่เหมือนแจมเนาะ ก็แจมเข้าการรักษาตัวการรักษาตัวนะคะ ด้วยอาการริดสีดวงนะคะ แต่แจมมาในตอนที่มันเป็นระยะสี่แล้วเนาะ ก็คือระยะที่แบบไม่มีทางเลือกแล้ว กินยาก็ไม่ได้แล้ว ผ่าตัดแบบเลเซอร์ก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องผ่าตัดแบบมาตรฐานนะคะ เหมือนแบบ เขาจะเรียกว่าผ่าตัดใหญ่ไหมก็คงไม่นะคะ แต่ก็คงเป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะ ซึ่งแบบมันเจ็บมากทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีอาการแบบขับถ่ายยากเข้าห้องน้ำนานนะคะ แล้วก็ชอบเบ่งนะ บอกเลยว่าให้รีบไปหาหมอนะคะ อย่ารอให้เหมือนแจมเนาะ แจมเนี่ยรอแบบ คือเหมือนรู้แหละว่าเราอ่ะมีอาการนะ แต่ไม่ยอมรับมันนะคะ ถ้าแจมยอมรับมันตั้งแต่วันแรก แจมเดินเข้ามาโรงพยาบาลตั้งแต่วันแรก แจมก็คงไม่ต้องมานั่งโดนผ่าตัดแบบนี้เนาะ ก็คุณหมอตัดออกไปสามก้อนนิดๆนะคะ เขาบอกมานะ คุณหมอแถมให้เขาว่าอย่างนี้เนาะ ก็นั่นแหละทุกคน ใครที่มีอาการเหล่านี้ที่แจมพูดไปนะคะ ให้รีบไปหาหมอนะ เพราะว่าใครที่ไปหาหมอตั้งแต่แรกๆเนิ่นๆเนี่ย แค่กินยาก็หายนะคะ ส่วนใครที่แบบอยู่ระดับสองระยะสองเนี่ย บางทีอาจจะใช้แบบเลเซอร์ผ่าตัดแบบผ่าตัดปุ๊บออกจากโรงพยาบาลได้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องรอให้เหมือนแจมนะคะ เพราะว่ามันทรมานมากทุกคน เอ่อ แจมผ่าตัดด้วยวิธีการบล็อกหลังนะคะ ฉีดยาชาบล็อกหลังเนาะ แล้วก็ใช้ยาสลบนะคะ ไม่ใช่ยาสลบสิ ยานอนหลับแบบหายใจเองเนาะ ก็ตอนฉีดนะคะ ก็ไม่ได้เจ็บมากอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าพอคุณหมอเนี่ยเขาฉีดเอ่อกลางหลังก็คือกลางกระดูกสันหลังเราเนาะ มันร้าวไปถึงขา เหมือนจะเป็นเข็มสุดท้าย ซึ่งนั่นแหละมันก็เจ็บอยู่นะคะ แล้วก็แจมก็สลบไปตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็คือตอนผ่าตัดเนี่ยไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนเราแบบนอนหลับไปเฉยๆอะทุกคน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาที เท่าที่คุณหมอบอกนะคะ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายด้วยเนาะ แล้วก็เขาก็ปลุกให้แจมตื่น แล้วก็พักอยู่ในห้องพัก ดูอาการสองชั่วโมงนะคะ ก็ค่อนข้างเพลียเมายาเนาะ คือแจมอยากมาอัดคลิปนี้เพื่อเตือนให้เพื่อนๆนั่นแหละรีบไปหาหมอนะคะ อย่ารอเหมือนแจมเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเท่านี้เลยนะคะ ใครที่แบบ คือช่วงนี้แจมยุ่งมากทุกคนจะไม่ได้แตะเอ่อ เอ่อ กล้องเลยนะคะ คือคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ใครที่ไม่อยากมีอาการแบบนี้นะคะ ก็ กินไฟเบอร์ กินผัก กินผลไม้เยอะๆเนาะ แล้วก็พยายาม เข้าห้องน้ำเฉพาะตอนปวดอย่าไปเบ่งมันแล้วกัน <sighs> โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะจะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตต่างๆหลังปีใหม่นะคะ ว่าจะเอ่อทำไมยุ่งทำไมทำอะไรบ้างนะคะ คือจะมีเรื่องตื่นเต้นมาบอกเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยเอ่อ รอไม่ไหวแล้วที่จะเล่าให้ทุกคนฟังเนาะแต่คลิปนี้ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเนาะเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย